กินบัดกวนเลยค่ะบอกพี่ แซ่บ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บเพื่อเก่าค่ะวันนี้พาพี่น้องมากินจ่อมกุ้งค่ะพี่น้องจ่อมกุ้งเด้อค่ะเด้อเป็นกุ้งฝอยนะคะแล้วก็สีซอยตะไคร้ค่ะพี่น้องตะไคร้แล้วก็สีมีกระเทียมโทนค่ะกระเทียมโทนสดพี่น้องซอยซอยหั่นใส่กันแล้วก็สีมีลูกโดดนะคะเนาะเนี่ยลูกโดดที่เด็ดเลยค่ะผักแก้มกับมีตะขอดค่ะพี่น้องก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันกับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บนะเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะมาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องยาวค่ะก่อนอื่นก็ขอดับคาวจังหน่อยเด้อค่ะเด้อจ่อมกุ้งมันคาวมันคาวกินน้ำเก๊กฮวยจังหน่อยนะคะเนาะ อืม ดับคาวค่ะกุ้งคาว <laughs> มามาค่ะ ยาวยาว เมนูบานๆเด้อค่ะพี่น้องเมนูบานๆคนอีสานก็สิหูดีค่ะว่ามันเป็นเมนูเด็ดเลยเด้อค่ะเด้อจ่อมกุ้งนะ จ่อมกุ้งจ่อมปลาหน่อยสมปลาหน่อยจังซี่นะมาค่ะ อืม แซ่บ เมนูบานๆง่ายๆแต่แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ยคืออยาก ไปพอตลาดนัด จัดมาเลยค่ะ สองถุงเลย อืม อืม ถึงก็บอกพี่ แซ่บ แก้มพัก คืออยากแน่เนี่ยค่ะพี่น้อง มามาค่ะ พี่น้องสุภูสุคน มากินจ่อมกุ้งเด้อมานี่เด้อ แซ่บแซ่บ ซอยตะไคร้ใส่หลายๆขาดตะบกเขือคืนพี่น้อง มันไม่บกเขือคืน สร้างเสียงฝนไปนำเด้อค่ะมันเนี่ยฝนตกค่ะพี่น้อง ข้างนอกฝนตกมันเนี่ย เครื่องปรุงกับบ่มีอย่างไรค่ะ ข้าวคั่วผงชูรส ตะไคร้ ถ้ามีบะเขือคืนน้ำซอยบะเขือคืนใส่น้ำพี่น้องแซ่บ แต่ว่ามันบ่มีบะเขือคืน แซ่บคือเก่าแล้วค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ไม่ได้ปรุงหยังเพิ่มหลายเลยเด้อเนี่ย กระเทียมใส่หลาย อืม อืม เมนูมักเลยค่ะจ่อมกุ้ง กำลังพอดีกิน ฝนตกแห้งๆเลยพี่น้อง <laughs> จับ เสียไปดีพี่น้อง กินตลาดตะก้อย กินแต่ตำหมกหุ่ง นี่แหละค่ะเมนูอีสานบ้านเฮา เมนูเด็ด กินเบิดเลยว่าควรก็ได้ <laughs> พี่คันเด็ดเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้องยินเสียงป่าห่วงบ่ ตกแห้งๆในฝนเนาะ มีตกตอนกลางคืน คลิปนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะพี่น้อง สี่ทุ่มได้นี่ ปิดร้านแล้วแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปพี่น้อง อืม ก็แสบผักแน่ค่ะ อืม เสียงรถก็ได้ บ่พี่หนูกินกับแหนมก็แซ่บเนาะ อืม ซื้อข้าวมาหน่อยปวดพี่น้อง ซื้อมาห่อหนึ่ง เนี่ยกินแซ่บบัดนี้ อืม อืม กินบัดกวนเลยค่ะบอกพี่ ไปแซ่บ เผ็ดลูกโดดพี่น้อง อืม อืมลูกพริกเนี่ยแซ่บ บ้านเราเอิญบอกพริกเหรอ ลูกโดด กินกับแหนมกับสมผักเข้ากันทันนะ อืมจำกุ้ง จำปลา คำสุดท้าย เบิดเหรอ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะพลอยก็ไม่คิดต่อไปนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ